สวัสดีค่ะ ดิฉันนางรุ่งณภาสุภาพรม รหัสประจำตัวนักศึกษา 620426021 038 ค่ะ เป็นนักศึกษาปริญญาโทสาขาวิชา บริหารการศึกษาหลักสูตรครุศาสตร์มหาบัณฑิต รุ่นที่ 27 คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ จะมานำเสนอการฝึกประสบการณ์วิชาชีพบริหารการศึกษาครั้งที่ 1 จำนวน 135 ชั่วโมง ดังนี้ค่ะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาบุรีรัมย์เขต1คือที่ที่ข้าพเจ้าไปฝึกประสบการณ์วิชาชีพการบริหารการศึกษานะคะ ซึ่งจะมีอำเภอที่รับผิดชอบทั้งหมด 4 อำเภอด้วยกันดังนี้นะคะ มีอำเภอเมืองบุรีรัมย์ อำเภอบ้านด่าน อำเภอลำปลายมาศ และอำเภอชำนิค่ะ ซึ่งในห้วงระยะเวลาที่ข้าพเจ้าฝึกประสบการณ์ในวิชาชีพในครั้งนี้นะคะ มีท่านประสิทธิ์พิเศษค่ะ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต1ปฏิบัติราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต1ค่ะ ซึ่งโครงสร้างในการบริหารจัดการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต1แบ่งออกเป็น 10 กลุ่มดังนี้นะคะ กลุ่มที่ 1 คือกลุ่มอำนวยการ 2 กลุ่มบริหารงานบุคคล 3 กลุ่มนโยบายและการวางแผนค่ะ 4 คือกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา 5 กลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ค่ะ กลุ่มที่ 6 นะคะ กลุ่มนิเทศติดตามประเมินผลการจัดการศึกษาค่ะ กลุ่มที่ 7 นะคะ หน่วยตรวจสอบภายในค่ะ กลุ่มที่ 8 นะคะ กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาค่ะ กลุ่มที่ 9 นะคะ กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล เทคโนโลยีและการสื่อสารค่ะ กลุ่มที่ 10 นะคะ กลุ่มกฎหมายและคดีค่ะ ซึ่งในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพในครั้งนี้นะคะมีผู้บริหารพี่เลี้ยงนะคะ คือท่านว่าที่พันโทรัชชัยมุกดามณีวันนะคะ เป็นนักศึกษานักวิชาการศึกษาชำนาญการพิเศษปฏิบัติราชการแทนผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต1ค่ะ นี่คือประมวลภาพนะคะ ในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต1ค่ะอันนี้ก็เป็นภาพนะคะในกลุ่มส่งเสริมค่ะ เป็นระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจนภายใต้โครงการพัฒนาระบบสารสนเทศ เพื่อการประกันโอกาสทางการเรียนรู้ค่ะ อันนี้กลุ่มนิเทศติดตามนะคะ การประเมินผลและการจัดการศึกษาค่ะ เป็นการตรวจสอบนะคะสถานศึกษาที่เข้ารับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ITA ออนไลน์นั่นเองค่ะ แห่งที่2นะคะคือโรงเรียนวัดบ้านสวายสอค่ะ ข้าพเจ้าฝึกประสบการณ์วิชาชีพการบริหารสถานศึกษาค่ะ โรงเรียนวัดบ้านสวายสอนะคะ มีท่านผู้อำนวยการนะคะ นายชาติชายวงคำนะคะ ท่านยังดำรงตำแหน่งเป็นนิติกรนะคะ ในกลุ่มกฎหมายและคดีนะคะ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต1ค่ะ ซึ่งโรงเรียนวัดบ้านสวายสอนะคะ จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 20 สิงหา 2482 ค่ะ ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ซึ่งห่างจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 1 เป็นระยะทางประมาณ 9 กิโลเมตรค่ะ ซึ่งทิศเหนือนะคะก็เป็นเขตติดต่อกับ บ้านด่านตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านนะคะ แล้วก็ทิศตะวันออกนะคะ มีเขตติดต่อกับตำบลปราสาทอำเภอบ้านด่านนะคะ ทิศใต้มีอาณาเขตติดต่อกับบ้านยางนะคะ อำเภอเมืองบุรีรัมย์นะคะ ทิศตะวันตกนะคะ มีอาณาเขตติดกับตำบลจุมเห็ดอำเภอเมืองบุรีรัมย์ค่ะ แล้วก็โรงเรียนวัดบ้านสวายสอนะคะ มีเนื้อที่นะคะรวมทั้งสิ้น 37 ไร่ 3 งาน 14 ตารางวาค่ะ ซึ่งโครงสร้างในการบริหารนะคะของโรงเรียนวัดบ้านสวายสอก็มีดังนี้นะคะ ก็คือ ผู้บริหารเลยนะคะ ก็คือเป็นคณะกรรมการสถานศึกษาค่ะรองลงมาก็คือท่านผู้อำนวยการนะคะ3ก็คือคณะกรรมการหลักสูตร4ก็คือสภานักเรียนนะคะ แล้วก็แบ่งออกเป็น4ฝ่ายงาน กลุ่มงานก็จะเป็นกลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารแผนงานงบประมาณ แล้วก็กลุ่มบริหารงานบุคคล แล้วก็กลุ่มบริหารงานทั่วไปค่ะ ซึ่งโครงสร้างในการบริหารจัดการออกแบ่งเป็น 4 กลุ่มงานนะคะ โดยมีรายละเอียดย่อยดังนี้นะคะ ดูกลุ่มงานบริหารงานวิชาการค่ะ ที่1นะคะ มีหน้าที่พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาค่ะ2มี2นะคะ แผนการจัดการศึกษาและปรับปรุงแผนการสอน แล้วก็การออกแบบรูป การเรียนการสอนค่ะ3ก็คือการจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษา4ก็คือการวัดและการประเมินผล และการเทียบโอนการเรียนค่ะ5ก็คือการพัฒนาและ ส่งเสริมให้มีแหล่งเรียนรู้ค่ะ6ก็คืออื่นๆที่มี มากมายนะคะในกลุ่มของนี้ การบริหารงานวิชาการนะคะ อันดับต่อไปค่ะ เป็นกลุ่มบริหารงานบุคคลนะคะ อันดับที่2นะคะ มาดูข้อ1กันเลยนะคะ ก็คือการวางแผนอัตรากำลังค่ะ2นะคะ การจัดสรรอัตรากำลังข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาค่ะ3ก็คือการสรรหาและแต่งตั้งค่ะ4ก็คือการเปลี่ยนตำแหน่งให้สูงขึ้น การย้ายข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาค่ะ5ก็คือการพัฒนาส่งเสริมเชิดชูเกียรตินะคะ6ก็คือด้านอื่นๆนะคะ มาดูกลุ่มที่3นะคะ การบริหารงานแผนและงบประมาณนะคะ ก็ประกอบไปด้วย1นะคะ การจัดทำแผน การจัดสรรงบประมาณ2ก็คือการโอน การเปลี่ยนแปลง การเบิกจ่ายงบประมาณค่ะ ข้อ3นะคะ ก็คือการตรวจสอบติดตามรายงานการใช้งบประมาณ การจัดหา การควบคุมบำรุงดูแล รักษาจำหน่ายพัสดุค่ะ5ก็คือการจัดทำบัญชีการเงิน6ก็คืออื่นๆค่ะ มาดูกลุ่มบริหารงานทั่วไปนะคะ ก็ประกอบไปด้วยการดูแลอาคารสถานที่และสภาพสิ่งแวดล้อมนะคะ ภายในสถานศึกษา2ก็คือการประสานงานพัฒนาเครือข่ายการศึกษา6คือการพัฒนาระบบเครือข่ายข้อมูลการศึกษา4คือการบริหารงานสารบรรณนะคะ5ก็คือการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา6คืออื่นๆค่ะ อันนี้คือภาพประมวลนะคะ การฝึกประสบการณ์วิชาชีพบริหารสถานศึกษาค่ะ ที่โรงเรียนวัดบ้านสวายสอค่ะ ซึ่งการฝึกประสบการณ์ในวิชาชีพในครั้งนี้นะคะ ตามหลักสูตรครุศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาบริหารการศึกษา นะคะ จากผลการฝึกประสบการณ์วิชาชีพนะคะ ผลการประเมินสมรรถนะหลักนะคะ ด้านการ มุ่งผลสัมฤทธิ์ 2ก็คือการบริการที่ดี การพัฒนาตนเอง 4ก็คือการทำงานเป็นทีม แล้วก็สมรรถนะ ประจำสายงานนะคะ การวิเคราะห์ การสังเคราะห์ 2ก็คือการสื่อสาร การจูงใจ 3คือการพัฒนาศักยภาพของบุคลากร 4ก็คือการมีวิสัยทัศน์ นะคะ จากการฝึกประสบการณ์วิชาชีพในครั้งนี้นะคะ ผลการประเมิน การมีส่วนร่วมการทำการศึกษาค้นคว้าปัญหา และก็สาเหตุนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้น รวมทั้งคิดหาวิธีนะคะ สร้างรูปแบบวิธีการพัฒนาเพื่อแก้ไข นะคะ แก้ไขแล้วก็สร้างสรรค์สิ่งใหม่ที่เป็นประโยชน์ แล้วก็ร่วมวางแผน แล้วก็ปฏิบัติตามนโยบาย แผนงานโครงการให้บรรลุตามเป้าหมายนะคะ ของสถานศึกษา แล้วก็มีส่วนร่วมในการตัดสินใจนะคะ ปรับปรุงบริหารพัฒนาให้มีประสิทธิภาพโดยใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ให้เกิดประโยชน์สูงสุด แล้วก็มีส่วนร่วมในการควบคุมติดตามประเมินผลนะคะ ในการ ร่วมบำรุงตามโครงการและก็กิจกรรมต่างๆ ให้ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ จากการฝึกประสบการณ์ในครั้งนี้นะคะ จากผลการประเมินนะคะก็ ท่านผู้อำนวยการพี่เลี้ยงนะคะ และท่านผู้บริหารนะคะก็ ให้เป็นผู้ที่มีสมรรถนะ ตามเกณฑ์ที่กคศกำหนดค่ะ นี่คือประมวลภาพนะคะ ฝึกประสบการณ์วิชาชีพนะคะ ซึ่งเข้าร่วมนะคะ อบรมต่างๆนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต1และโรงเรียนวัดบ้านสวายสอนะคะ ที่ได้ให้ความอนุเคราะห์ในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพในครั้งนี้ ข้าพเจ้าได้ ประสบการณ์ ในการ ฝึกวิชาชีพ บริหารการศึกษา และบริหารสถานศึกษา ในครั้งนี้เป็นอย่างดีนะคะ ด้วยความร่วมมือของบุคลากรและก็การทำงานเป็นทีมนะคะของพี่ที่เป็น ผู้บริหารพี่เลี้ยง ก็ขอขอบคุณณโอกาสนี้ด้วยขอขอบพระคุณค่ะ